สวัสดีค่ะ สมฤทัยบุญใหญ่ค่ะ รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างเปิดกว้างสำหรับสาขาของงานออกแบบที่มีค่อนข้างหลากหลายค่ะ ก็เลยเลือกตัดสินใจเรียนคณะออกแบบภายในมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ปัจจุบันนะคะมีแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ค่ะ มีสองแบรนด์ด้วยกันเนาะ แบรนด์แรกก็คือ Lit In ค่ะ เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์หวายที่เลือกใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ ผสมกับ งาน craftsmanship ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ แตกแขนงออกมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง ชื่อว่า fifty Outdoor ก็คือ แบรนด์เฟอร์นิเจอร์สำหรับภายนอกค่ะ ที่จะเลือกใช้วัสดุที่เป็น outdoor ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ มีอีกหนึ่งแบรนด์เป็นแบรนด์ลูกของ Lit In นะคะ ก็คือ Lit In Home เป็นของตกแต่งบ้านค่ะ ก็รู้สึกว่ามันมันเกิดจากการที่เราทดลองในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันก็เป็นโอกาสจากสมัยที่เรียนนะคะ ได้มีโอกาสทดลองทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าอาจจะชอบหรือเปล่า อย่างเช่นการแต่งหน้าก็คือเคยลองถ่ายเป็นแฟชั่นเซ็ตกับเพื่อนๆสาขาอื่น สาขาแฟชั่นดีไซน์ หรือว่าจะเป็นงานที่เราชอบอื่นๆ เช่นงานกราฟิก ก็คือไปฝึกงานกับหนังสือนิตยสาร จนรู้ว่า อาจจะไม่เหมาะกับเรา ก็เลย ตั้งใจมั่นใจในการที่จะเลือกทำแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เลยตั้งแต่เรียนจบค่ะ ส่วนถ้าถามถึง passion ในการทำงานนะคะ ว่ามันเป็นอะไร เราก็รู้สึกว่าคำว่า passion มันอาจจะบอกได้สำหรับ ความ ความตั้งใจจริงที่อยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าแบบเราอยากตื่นมาทำ ก็สิ่งที่เรียนมานะคะ ตลอด สี่ ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลักสูตรที่ครอบคลุมในการที่จะทำให้เรามาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับงานจริงได้มากนะคะ ทั้ง skill ของการออกแบบต่างๆ ที่เอ่อมันมันติดตัวมาตั้งแต่ตอนเรียนนะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นหัวข้ออะไรหรือว่าเรียนอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าโดยรวม ทั้งหลักสูตรแล้วเนี่ยครอบคลุมมากๆในการที่จะนำมาใช้งานจริง แล้วก็ได้ใช้อยู่ตลอดเลยค่ะ ความประทับใจนะคะ ก็รู้สึกว่า มันมันมีความสนุกสนานมากๆในระหว่างที่เราเรียนเนาะ รู้สึกว่าเราได้ทดลองทำงานจริง ได้ฝึกงาน ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆในสาขาอื่นๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย มี ความคิดที่ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ ที่จะดีไซน์งานใหม่ๆออกมาได้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับ เพื่อนพี่น้องแล้วก็ บุคลากรที่น่ารักของมอรังสิตค่ะ แน่นอนว่าอุปสรรคในการทำงานหรือว่าปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องเจอในทุกๆงานนะคะแต่ว่า สำหรับงานที่เราชอบเนี่ยอุปสรรคนั้นๆเนี่ยถือเป็นประโยชน์ในการที่เราจะแก้ไขให้มันผ่านไปได้ด้วยสตินะคะพอเราผ่านไปได้เนี่ยปัญหานั้นก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเรา ในการที่จะไม่เกิดมันอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำๆ ค่ะก็โอ้ยถ้าเมาส์มอยตอนเรียนใช่ไหมคะก็ขออนุญาตเมาส์ตัวเองแล้วกันเนาะ เมาส์มอยตอนเรียนโอ้สนุกมากในการที่จะ แต่งตัวเป็นแบบแฟชั่นชุดนักศึกษาที่ มหาลัยเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างในเรื่องนี้นะคะ แฟชั่นเซ็ตตลอดเวลาเปลี่ยนสีผมแบบร้อยแปดสีในในตลอดการเรียนทั้งสี่ปีค่ะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องนี้ สำหรับเคล็ดลับในการเรียนนะคะก็ เราก็รู้สึกว่ามันมี แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนมากกว่าค่ะเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่เด็กๆเนาะเราไม่ใช่คนเรียนเก่งเลยแต่ว่าพอเข้ามาเรียนที่ มหาลัย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเจอความชอบเฉพาะทางมันเจอสิ่งที่น่าสนใจที่เราอยากจะเรียนรู้จริงๆแล้วก็ มันมันทำให้สะสมออกมาเป็น skill skill ส่วนตัวที่มันมันอาจจะติดอยู่กับเราไปตลอดเลย น่าจะเป็นอันนั้นมากกว่าค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจที่จะเรียนสาขาออกแบบภายในที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนาะก็อยากจะให้น้องๆลองเข้ามาเดินเล่นเข้ามาชมหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับ สอบถามข้อมูลก็ได้เกี่ยวกับ คณะแล้วก็ สถานที่เรียนที่มหาลัยได้เลยเพราะว่าบุคลากรของเราค่อนข้างที่จะเต็มใจในการให้คำแนะนำหรือว่าข้อมูลอยู่แล้วนะคะก็อยากจะขอบคุณมากๆค่ะ